กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเดือน หากลับมาฮอดพี่น้องจ้า มาฮอดขึ้นแป๊บบ่เห็นไผจักคนว่าอยู่วัดว่าซั่น
ครับอันนั้นแอบพอมันโทรมาแล้ว
กูเป็น กูเป็นเป็นหนีมึงเดียวมึงอย่ามาแนบเบิ่ง
เอา
เป็นหนีไฟ
อย่ามาเลี้ยวเบิ่ง
เอาเดียวก็บ่ได้อีหยังอันนี้น่ะห่อ
พี่น้องดีโด
เออเว้อ
เอามาไหม
เตรียมยกยอดโซฟาบ่นี่แม่เฒ่า
มินี่ลงมาเลยได้อเฮ้ย
ร้อยมาเอาไหมร้อย
เฮ้ยนะจ๊ะลูกโตมินี่ลงมาเลยเด้อ นี่
ร้อยมาเอาแม่ดีโดนะใช่มินน่ะ ที่ไปทาง
ทีมงานลงทานพี่น้องจ้า มีทีมงานบ่าวมี
เอ้ย อันน้ำเคี้ยวมากินเลยเฮ้ย
แล้วก็แม่ต้ามาแจกข้าวโพดพี่น้องจ้าเมื่อนี้
จะไปเอาไป
เป็นได้ดีโดเฮาก็ขายดีอยู่เนาะ สิเบิดแหละ
ได้สิบ่ค้าดีเนาะใด ป้ามวยน่ะมีสามธงเราก็ใส่ให้สามธงโลด
อืม
สอยังไปส่งกด เราใส่ธงแทนโลป้ามวยน่ะ
งาม
ถ้าขี้ก็ยังเขาในดิ
ลงมาได้เอ้ย
เอากระตาเอากระตา
อ่า ใช่ใช่
หลอดก็ต้องเอา เฮ้ยหลอดจะมือจ้อใส่จอเอาด้วย
งานบุญหยกยอดโซฟาบ้านนาห้อยปังพี่น้องจ้าเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต จนค่ำจังได้มาจนบ่ายแม่น้องเดือนจังได้มาพี่น้องจ้า
กระดำแบง
ยอดของเจ เจกุ้ง กับพระอาจารย์เล็กน้อยนะเอออันเดียวกันยอดเดียวกัน เออ เออเออเอาเด้อเด้อ
ต้องขีบกับไร
เฮ้ยยังบอก
ยอดใดแน่
อย่างไป ไม่ให้แมวไก่ ขอหน้าหนูประดามแน่ ขอหน้าหนูประดามแน่นะน้ำยัง น้ำตั้งอยู่ ขอน้ำเมื่อกี้
เอายอดของเจ๊กุ้งเลยไปมัด
ไอ้น้ำยังเอา แล้วก็ตายนี่บุมี่บ่
เออเดี๋ยวเออราคาไอ้เบิดเจิม
ยางมีแต่ทุกยางใส่
เออเอายอดตัวนี้ขึ้นก่อน เด้อ
เอาไปประดับเอาไป
เออ
ไอ้จอยนะมาหายสิเมื่อแล้ว
โอ้ มันบอกเอามาให้
อ้าว
มันบอกเอามาให้
ทำกันทำกัน
มันบอกเอามาให้
เออ ฮะ ลืมอยู่ว่า เรื่องเรื่องเรื่องพระเรื่องเรื่อง
ใส่ เอาหลอดน้ำหน่อยเอาหลอดด้วยไอ้มวยน่ะ
เอามัดมัด
เทมเทม
เด้อ
เสี่ยว เสี่ยวน้องด้า
จับร้อยเอาออกเด้อออกก่อนเออ
น้องพลอย
เอามัดมัด เจ้าภาพ
คนก็หลายเติบพี่น้องจ้าหลายพอสมควรเนาะ ใกล้สิอัน ใกล้สิเอาขึ้นได้เนาะแม่เฒ่าใกล้สิยกยอดสะพานเนาะเพิ่นห้องหยังก็ดึงเนาะ
แค่ อันนี้ พ่อพ่อพ่อไปแล้วไป เออเขาจะไปเอาตัวนี้ไปเอาใจ เด้อ อะไรใช้ถุงยา
โอ้ยย่อมาไว้ทางแดงค่ะ
น้อยเขาที่ใช้ถุงเงินมันหลงกันไหนมันบ่เห็นหูมันบ่รู้ไหน
มึงกินแล้วกระปุน
เด้อ
อืม
ใจถุงยางตั้งหา
มาถามหา
มาฮอด มาฮอดเฮาก็ลงมาพี่ มีแต่พออีร้อยแล้วอยู่นะคะ
จันก็อยากมาอยู่เพื่อนบ่ได้บอก
เนาะเออท่านบอกว่าก็บ่ได้หัวเฮ้ยเนาะ
กำลังดึงยอดโซฟายอดที่สองขึ้นไปพี่น้องจ๋ายอดที่หนึ่งดึงขึ้นไปแล้วเนาะ ขึ้นไปฮอดเพิ่นก็มีการหว่านเงินอีกพี่น้องจ๋า เด็กน้อยถ้าหับเงิน แตกสวดสวดเป็นตาม่วนนะพี่น้องเอ้ย
ชยโสปติยามเลสัพพนานังนันติวัตโน สัพพลังเกสีเตปทาวิโสภะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง
ว้าโต ไงกุ้มกุ้ม
ปัตโตปาโมทันติสุนัข ตังสุมังคลังสุบาปะตังสุโหตุตังสุขโน เจนิตังพมมาจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง
ทั้งทั้งในอันนั้นไม่ไส้เนี่ยแต่ว่า เออไม่ไส้ทั้งในทง
ที่เตปทักขินังปทักขินัง
เงินนะ มีทั้งในไส้ในถุง
ปานาลพันตาเท ปาทักขิเน ชยันโตโพธิยามุเลสักยาดังนั้น วังสาวังวิชัยโยโหหิชัยสุชัยมังคาเลอาปาราชิตาปลังเตติเต ทิโปคาเลอาเสเสเสสัพพพุทธานังอังคาปโตปโมตันติสุนัขตังสุมังคลัง ปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจาตินิตังปมาจาริสุปทักขินัง
<coughs>
กัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินา
อันนี้คือพิธียกยอดช่อฟ้าพี่น้องจ้า มีทั้งหมดเจ็ดช่อพี่น้อง
จานาลพันตาเท
ยอดช่อฟ้ามีทั้งหมดเจ็ดช่อเนาะ อยากเห็นตอนเพิ่นหว่านเงินน่ะนะ ฮอดแล้ว
เออ เออนะ
มาแล้วเดี๋ยวนี้มันเล็กหน่อย
กรรมการผู้อยู่เทิงหันเบิ่งก่อนเดี๋ยวโกเด้อ อัน เครื่องค้ำของคูณเขาว่าเนี่ยหันและก้อนลงโบกกัน โบกอันนั้นเด้อโบกตีนยอดโซฟานั่น
กี้นี่เขาหวานไปทางเดียวเนาะเขาหวานไปทาง
แม่น
อยู่ในท้องอย่างนะเขาแขวนอยู่หันนะ
เอาเผื่อมันปลิวลงมาฮอดก็กระจายทั่วเบิด
เออ เอาเป็นยอดมันแขวนอยู่หันนะ เอาออกท้องอย่างแล้วก้อนตั้งแต่นั่นโดดก็ได้แค่มันจิต
ว่าคำบอลมนี่มันก็สิลงเลย
มันหักมีลม
คูณโบกเออ เอาออกบ้านอื่นน่ะเอาลงมาอยู่ได้ไหนได้ <laughs> เนาะอืม นั่นเอง เอา วันนี้ขึ้นไปแล้วสองยอด
คนเตรียมท่าพี่น้องจ้า
ยังหา ยังหลายเลย ยังหา
<coughs>
เออ
รอรุ่นว่าเพิ่นสิถอกจักธงเนาะ
เออ เด้อ ว่าที่สามมันยังหลายอยู่แต่
เด้ เตรียมสิหว่านลงมาแล้ว
บ่คักบ่เชียงไหมเป็นยัง
โรงทานก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจ๋าขายดิบขายดีเนาะ
มา
<coughs>
เจ๊ยังอันเจ๊น้ำเนาะ
ทางด้านนั้นนะก็
เออเจ๊น้ำน้อยตังร้อยบาทแม่เท่าหน้า
เจ้เพิ่นเหมาไอติมแจกพี่น้องจ๋า
น้อยตัง เออน้
ทางด้านนี้ก็แจกไอติม เนี่ย ป๊าดขายดิบขายดีต่อคิวกันเป็นแถว สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่น้องเดือนหน่อยเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ากับสบายดี
กิน บ่ทันได้กินจักอัน คนไปเที่ยงทางไว้อยู่เพื่อนบ่ ไปเที่ยงทางไว้อยู่เพื่อน